การมองคน หรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมองสามร้อยหกสิบองศา เราอย่าไปมองแค่ มิติเดียว ปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามองผิวเผิน มองในในแนวราบอย่างเดียวในระนาบเดียวเนี่ยจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยผิดพลาดไป คำขวัญของนักเรียนเตรียมทหารหนทางไปสู่เกียรติศักดิ์จักประดับดอกไม้หอมหวนชวนจิตไซไปมีคำขวัญเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจแต่พอเราผ่านมาแล้วเราจบการศึกษามาเรามาทำงานเนี่ยเรารู้เลยฮะว่าถ้าเราไม่ผ่านความยากลำบากเช่นนั้นมาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตหรือการนำพาประเทศหรือการทำงานต่างๆมันจะต้องรู้รากหญ้ารู้ว่าเขาลำบากยังไงถึงจะ เป็นผู้บริหารที่ดีได้ ผมให้ความสำคัญกับในเรื่องของการบริหารบุคคลเนี่ยมากที่สุดบุคคลเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของความสำเร็จ การที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำงาน เราจะต้องทำงานเป็นทีมต้องได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกระดับชั้นในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปให้สู่ความสำเร็จ สิ่งที่ท่าเรือ Laem Chabang จะต้องเป็นในอนาคตก็คือท่าเรือ Laem Chabang ต้องเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจของประเทศ อย่างสูงสุดพนักงานท่าเรือ Laem Chabang ทั้งหมดเนี่ยคือเราต้องบริการทุกคน เปรียบเสมือนกับลูกค้าเราทุกคนทุกคนคือนายเราหมด ครับทุกคนคือลูกค้าเราหมด การให้ความสำคัญกับในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมหรือการดูแล โลกของเรานะฮะในปัจจุบันนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นแฟชั่นเป็นเรื่องของเทรนด์ที่ต้องทำแต่จริงๆไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลกับ การที่ลูกค้าจะตัดสินใจจะซื้อสินค้าจากประเทศใดด้วยเพราะว่าลูกค้าในวันนี้เป็นลูกค้าที่มีความรู้มีการศึกษามีความต้องการที่จะให้ผู้ผลิตสินค้าเนี่ยใส่ใจในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกับเป็นเครื่องหมายการันตีสินค้าของเราได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยผ่านการเอาใจใส่ด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นอย่างดี การที่ท่าเรือจะมามีธุรกิจหรือมาประกอบกิจกรรมในพื้นที่เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับประชาชนเราต้องให้การศึกษาให้ความรู้ที่ดีกับเขาเรายังต้องมองว่าในอนาคตเนี่ย ลูกหลานของประชาชนเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถทางด้านในต้องส่งเสริมให้เขาไปถึงจุดสูงสุดของของเขา ผู้นำเริ่มจากครอบครัว ถ้าท่านไม่สามารถเป็นผู้นำในครอบครัวที่ดีได้ ท่านอย่าหวังว่าท่านจะเป็นผู้นำที่ดีในสังคมหรือในองค์กรของท่านได้ ผมได้รับ ความสำเร็จเนี่ยจากจุดที่ผมได้ผ่านโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายเรือมา ในการฝึกฝนต่างๆ ในการที่เรามีความยากลำบากในการทำงาน การวิเคราะห์ทำให้เราสามารถที่จะมาใช้กับชีวิตในการทำงานของเราเนี่ยอย่างดียิ่ง ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานโดยอัตโนมัติเช่นที่ผ่านมาได้